สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนะคะ ภาษาเปลี่ยนชีวิตหรือภาษาสร้างโลกนั่นเองนะคะ หลายๆคนคงจะเคยได้ยินบ้างนะคะว่าภาษาสร้างโลก ภาษาเปลี่ยนชีวิต เอ๊ะ มันเป็นยังไง ภาษามันเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยเหรอ มันสามารถเปลี่ยนได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วนะคะ ถ้าคุณนะคะนำนะคะเทคนิคนี้หรือวิธีนี้ไปพูดไปบอกกับตัวเองนะคะ มันเป็นการนะคะที่จะนำพาสิ่งดีๆมาให้กับคุณนะคะ ในวันนี้ถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบนะคะพูดให้ตัวเองชอบด่าว่าตัวเองชอบนะคะ เขาเรียกว่าอะไรทำร้ายตัวเองนะคะ ด้วยการที่เรานะคะใส่คำพูดใส่คำที่มันนะคะบั่นทอนจิตใจทำให้คุณหมดพลังนะคะ เช่นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบบอกตัวเองว่าฉันมันห่วยแตก ฉันมันแย่ ฉันมันดวงซวย ฉันทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่าง ฉันทำอะไรก็มีแต่ล้มเหลว โอ้ยทำอะไรไม่เคยสำเร็จเลยฉันเนี่ย เมื่อไหร่ฉันมันจะรวยสักที ชีวิตฉันนี่มันมีแต่แย่ มีแต่แย่ มีแต่หนี้ มีแต่หนี้ หาเงินมาเท่าไหร่ก็มีแต่หนี้ หาเงินได้เท่าไหร่ก็โอ้โห ใช้แต่หนี้ เงินนี่ไม่หายากจริงๆ คุณรู้ไหมคะ สารพัดสารเพ คำพูดที่มันเป็นคำพูดเชิงลบ คำพูดที่มันเป็นคำพูดที่บั่นทอนตัวเองนะคะ บั่นทอนกำลังใจของคุณ มันจะทำให้คุณนะคะ ยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่ มันจะทำให้คุณนะคะ หมดพลังในการที่จะก้าวไปต่อ คุณรู้ไหม ไม่ว่าคนอื่นนะคะ เขาจะบอกคุณว่าคุณเป็นยังไงก็ตาม คนภายนอกจะบอกคุณว่าคุณเป็นยังไงก็ตาม มันไม่สำคัญเท่ากับคุณว่าให้ตัวเอง บอกตัวเองว่าคุณเป็นยังไง ถ้าวันนี้คุณชอบตอกย้ำตัวเองบอกกับตัวเองว่าคุณมันห่วยแตก คุณมันแย่ คุณมันดวงซวย คุณมันโชคร้าย คุณมัน ขี้แพ้ คุณมันแย่นะคะ สารพัดคำพูดที่คุณจะนำมาพูดให้ตัวเอง มันจะยิ่งทำให้คุณแย่ลงเข้าไปนะคะ แย่เข้าไปอีกนะคะ แต่ถ้าคุณนะคะ รู้แบบนี้ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตนะคะ คุณก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ ในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ เมื่อไหร่ที่เราพูดนะคะ บอกตัวเองนะคะ พูดซ้ำๆ พูดบ่อยๆ พูดถี่ๆนะคะ เปลี่ยนใหม่ ถ้าเราไม่อยากแย่เหมือนที่เราพูดให้ตัวเอง เราก็แค่เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นคำที่มันทำให้ตัวเองมีพลังนะคะ เช่น โอ้ย ฉันนี่มันโคตรเจ๋งที่สุดเลย ฉันมันโคตรเจ๋งโคตรแจ๋ ที่สุดเลยฉันมันยอดเยี่ยมฉันมันอัจฉริยะจริงๆอุ้ยฉันนี่คือสุดที่รักของผู้คนมากมายทั่วโลกฉันทำอะไรก็สำเร็จโคตรง่ายโคตรสบายฉันนี่มันสุดยอดจริงๆฉันมันของจริงนี่หว่าโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายสำหรับฉันทุกอย่างสำหรับฉันแล้วมันเป็นไปได้เห็นไหมคะเมื่อไหร่ที่คุณพูดคำพูดเชิงบวกพูดคำพูดนะคะที่มันทำให้คุณนะคะมีพลังนะคะคุณจะมีแรงไปต่อเปรียบเทียบได้เลยนะคะว่าระหว่างคำพูดลบๆกับคำพูดที่มันเป็นคำพูดเชิงบวกให้พลังคุณน่ะ เมื่อคุณพูดแล้วคุณรู้สึกดีไหมคะเวลาที่คุณพูดในสิ่งที่มันทำให้คุณมีพลังพูดคำพูดดีๆและเมื่อไหร่ที่คุณพูดบอกตัวเองบ่อยๆซ้ำๆทีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะคะหรือคำพูดที่มันเชิงลบหรือคำพูดนะคะที่มันดีๆนะคะมันจะทำให้สิ่งนั้นกลายเป็นความจริงในชีวิตของคุณถ้าคุณตอกย้ำตัวเองว่าคุณมันห่วยแตกคุณมันแย่คุณมัน โง่คุณมันดวงซวยดวงแย่โชคร้ายนะคะคุณก็จะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าคุณเปลี่ยนใหม่ ลองนะคะมาใส่พลังคำพูดมาบอกตัวเองใหม่นะคะให้พลังตัวเองใหม่ว่าฉันมันยอดเยี่ยมฉันมันเจ๋งฉันมันโคตรแจ๋วฉันมันเก่งฉันมันอัจฉริยะอุ้ยฉันนี่มันสุดยอดโคตรโชคดีจริงๆนะคะเวลาที่คุณบอกตัวเองแบบนี้บ่อยๆซ้ำๆพูดให้ตัวเองแบบนี้อย่าด่าทอตัวเองอย่าทำร้ายตัวเองด้วยการใส่พลังคำพูดที่มันไม่ดีนะคะ คนอื่นจะมองคุณจะบอกคุณยังไงคุณไม่ต้องสนใจมันมีความหมายเฉพาะคุณบอกตัวเองเท่านั้นนะคะอยากโชคดีอยากมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นก็ต้องใส่พลังดีๆให้กับตัวเองพูดดีๆให้กับตัวเองอย่าด่าอย่าทออย่าพูดในสิ่งที่ไม่ดีให้กับตัวเองนะคะมันจะทำให้คุณไม่มีแรงมีพลังไปต่อนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ